ดีเจภูมิเมนูตอนนี้ส่งได้แล้วทั่วประเทศ
คนหัวครัว
โอ้โหทำไมเสียงไม่ปกติเลยครับพี่
พี่เหนื่อยไงเพราะทำ
อ๋อเหนื่อย
ทำงานมาทั้งวันเดี๋ยวต้องพักสายตานะ
อ๋อได้นะพี่
คืองี้พี่มาเที่ยวหัวหินแล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาไปกินร้านโปรดพี่วันนี้ชอบมากเลยเมนูชื่อว่า
อะไรนะ
แกงพริกนก
แกงพริกนก
มึงจะเอาสาระจากกูบ้างวันนี้
<laughs>
ร้านเนี่ยมีทุกอย่างเลยขายเนี่ยไม่มีวัตถุดิบเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ตอนแรกกะจะไปตกปลาด้วยแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วจะส่งไอ้เฮียป๊อปไปตกปลา
ครับผม
เราต้องการปลาเก๋าไซส์จานหนึ่งตัว
กี่ขีดกี่ขีดอย่างต่ำเลย
เอาต่ำแล้ว
ต่ำเลย
ห้าขีด
ห้าขีดเหมือนตกปลาดุก
เออมึงไปเอามาหาตัวหนึ่งแล้วเรามาทำกันที่ร้านโปรดพี่ที่หัวหิน
ได้ ถ้าบ๊อบได้ปลาเก๋ามาพี่ให้บ๊อบห้าร้อยนะ
นะอะไรนะได้โอเคกูให้ได้แล้วถ้ามึงไม่ได้ยังไง
ไม่ได้ป๊อบตัดคลิปให้พี่ฟรี
โอเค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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีลอ่ะสมมติว่าอ่ะได้หนึ่งตัวได้ห้าร้อยไหมถ้าได้สองตัวสามตัวตัวละห้าร้อยพี่โอเคไหม
พ่อมันจะมีคู่ไหม
พี่
ก็ดีแล้วไงดี
ไม่ไม่เกี่ยวดิ
อ๋อ
โอ้ย
ตัวกี่ตัวได้เอากูเอาตัวเดียว
ไม่รู้ว่าอะไรตัวไงก็จะออกมาใส่
ไม่เอากูไม่เอา
ไม่ป๊อบตกได้หลายตัวอ่ะเออ
เดี๋ยวกูถีบตกระเบียงเลยสัตว์โอเคพรุ่งนี้ไปตกปลาเอาเก๋าพี่ตัวหนึ่งนะ
ครับผม ตัวหนึ่ง
ถ้าไม่ได้นะกูให้กระเทยยัดตูดมึงนะ
อ๋อชอบเลย
เท้าโอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องชอบ <laughs> หยอกหยอก
เดี๋ยวไม่ตัดอาการเลยขวยถวยโอเคไป
ไป
ดีเจภูมิเมนูตอนนี้ส่งได้แล้วทั่วประเทศ
และตอนนี้เราอยู่กับพี่ตั้มครับผม
สวัสดีครับ
คือวันนี้ได้รับภารกิจอันใหญ่หลวงมากและด้วยความเมาด้วยด้วยความไม่มีสติกันทุกคนนะฮะ
เสือไปรับคำท้าเขาใช่ไหม
ใช่พี่ตั้มครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
สามร้อยยอดครับอยู่ปรานบุรี
สามร้อยยอดปรานบุรีนะครับผมอยู่
เรือไต่กุ๊กนะครับ
ครับผมอันนี้คือไต่กุ๊กนะครับวันนี้เราจะออกเรือตามล่าหาปลาเก๋าที่ใหญ่ที่สุดในปราณบุรีนะฮะหรือเปล่าพี่ภูมิไม่ชอบพูดอย่างนี้แหละซ้ายไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรหรอก
<laughs> ใช่ตอนนี้พี่ภูมิเมาหลับอยู่ที่บ้านนะครับ
อันนี้อันนี้เหยื่อนะวันนี้ก็เราจะทำการเรียกว่าจิกนะครับจะเป็นการใช้เหยื่อเนี่ยไปกระตุกจังหวะใต้น้ำกระแทกกับหินอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีผู้หมึกอย่างเงี้ยให้ปลาเก๋ามันมากัดนะครับซึ่งถ้าเราช้าเนี่ยการจังหวะกินเหยื่อของปลาเก๋าอ่ะเขากินแล้วเขาดึงรูถ้าเราช้าไปแม้แต่สิบวิเนี่ยติดหินอด
มัน ติดหีนะครับ
ได้ตัว ติดหิน
เอาติดหินโอเค
โอ้ เนี่ยติดนิสัยพี่ภูมิมา
<laughs>
ครับก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะลองโยกโยกดูวันนี้ขึ้นงมก็ยังไม่แรงเกินไปน้ำไม่น่าจะแรงมั้งเพราะฉะนั้นเราทิ้งเหยื่อนะครับพยายามทิ้งเป็นเส้นตรงแล้วก็จะหาจังหวะกระแทกหินหินนะกระแทกหินนะ
หินนะฮะกระแทกหิน
อย่าเพียง อย่าขึ้นไก่สั้นนะกระแทกหินครับแล้วก็ทำให้ปลาเก๋าเนี่ยมาฉวยเหยื่อพอฉวยเหยื่อเสร็จเราดึงขึ้นมาปั่นขึ้นถ้าเกิดขึ้นจากจังหวะที่เขาอยู่ใกล้รูเนี่ยได้มาแป๊บเดียวอ่ะก็ก็น่าจะน่าจะรอดนะครับวันนี้น้ำก็น่าจะมาเท่าไหร่เนี่ยสิบสิบห้าเมตร
สองเมตรสองเมตร
สองเมตรอ่ะพี่ เกินไปเรามาดูกัน
โอเคครับผม
ว่าวันนี้ป๊อปจะรอดไหมนะครับ
ได้ฮะ
มามาเดี๋ยว
ได้ครับโอเคครับผมเดี๋ยวตกปลากัน
อ้าวพี่ป๊อปเอาได้ปลาแล้วนะครับ ดูสิจะตอบโจทย์คำท้าของ เจ ดี ภูไหม
รถรถคันเลย
ไม่ค่อยโม้กันนะมึงเดี๋ยวยกสูงอ่ะ ยกปลาสูงอ่ะได้แล้วนะครับแต่ไม่ใช่ปลาเก๋านะ
ได้แล้วนะครับผม
ของพี่อ่ะอยู่
แต่ไม่ใช่เป้าหมายเรานะฮะ
ปลาเนื้อครับปลาเนื้อ
วันเนื้อโอเคอยู่ ไอ้เขี้ยมาแล้วครับผม เย้แก่ปลาเก๋า
ได้แล้ว
พี่ภูมิ
เป็นยังไง
มาแล้วได้ไหมห้าขีดห้าขีด
มาแล้ว เอ้ยน่าจะเกินนะ
ไหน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 ดูหน่อยดูหน่อยอ่ะสูสีสูสีผมว่าได้ผมว่าได้ห้าขีด
ได้อยู่ ได้แล้วพี่ภูมิได้ห้าร้อยแล้ว
สวยงามอันนี้เป็นเก๋าตุ๊กแกนะครับ
เก๋าตุ๊กแก
อัพแอะเนี่ยดูดูลายมันจะเหมือนตุ๊กแกเลยอ่าใช้ปลาจานนะครับ
มาเดี๋ยวตกต่อเดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่นี้จะเอาสิบห้าโล
เอาจัดเฮ้ยเก๋าสิบ้าก็เออไม่ได้อยู่อันดามันครับโอเคจัดไป
โอเคครับผม
ซีเรียลแคลวางขายที่แฟมิลี่มาร์ทแล้วทั่วประเทศ พี่บอลสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อร่อยที่สุดในหัวหินเชื่อเลยต้นซีฟู้ดครับผมอันนี้เราอยู่มันมายังไงพี่ร้านพี่
ร้านพี่ก็อยู่มานานแล้วสิบกว่าปีแล้ว
มายังไงพี่มา
ก็เหมือนว่า <laughs> มีเมื่อก่อนนี้เป็นของชาวประมงเขาเราก็มา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่มาที่ไปพี่ซอยอะไรซอยซอยซอยอะไร
อ๋อ <laughs> ซอยอ่าวหัวดอนสาม
อ่าวดอนสามนะครับผม
เออท่าเรือเฟอร์รี่หัวหิน pattaya
ก่อนหน้าเนี่ยผมมาเนี่ยมันแทบจะไม่มีร้านแทบจะไม่มีคนเลยนะตอนหลังนี่พอท่าเรือมาก็ลูกค้ามาเยอะเนาะ
ใช่ เออเริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้นอืม
ตอนนี้เป็นเศรษฐีเศรษฐีแล้วเนี่ย
ว้ายนิดเดียว
<laughs> อย่างรวยเลยคือติดใจแกงพริกนกของพี่บุ๋มมาก
<laughs> จ้ะ
ก็เลยวันนี้อยากจะพาเนี่ยแฟนคลับรายการเนี่ยมาดูว่าวิธีการทำยังไงแล้วเผื่อใครแวะมาเที่ยวหัวหินเนี่ยก็เลยเข้ามาเขาตะเกียบเลยซิคาด้าเข้ามาเข้ามาถึงสุดเลยก็จะเนี่ยบรรยากาศคือแบบร่มรื่น
อืม อืม
ดูดิร่มแบบหาดมันใหญ่โตมากแต่มันร่มรื่นมากอะ
ล่ม
ร่ม อันนี้คือลมแรงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูผัดอาหารไม่ได้นะครับผมก็แวะเข้ามาแล้วเป็นร้านแรกเลยเอาละครับเดี๋ยวเอาปลาให้กับพี่ผมก่อนนะอ่ะ ปลาไม่เก๋าพี่ ถ้าเกิดเก๋ามันไม่อยู่ในถุงนี้หรอกบอกแล้วว่านี่คือกับแกล้มที่ดีที่สุดนะครับผมถ้าเกิดหัวหินเนาะใครที่ยังไม่ได้กินแกงพริกนกของพี่บุ๋มนี่ถือว่ายังมาไม่ถึงยังมาไม่ถึงบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าเหล้าทุกอย่างบนโลกนี้รสชาติเหี้ยหมดและและเยี่ยมมากต่อสุขภาพกินเพราะอุทิศตนพยายามที่จะสกัดสิ่งเลวๆนี้ออกไปจากสังคมให้มากที่สุดนะครับผมนี่กูเสียสละนะเนี่ย อ่าครับผม ตั้งให้เดือดครับ มัน
วิธีทำให้มันเดือดทำยังไงพี่
ไอ้สัตว์ยัดแม่พ่อมตายอ่านั่นคนละเดือดอันนั้นมันมันจะโมโหมันไม่โมโหครับผม ครับ
<laughs>
เรามาระหว่างรอน้ำเดือดเรามาดูเอ่อ
เครื่องปรุงเหรอ
เครื่องปรุงบ้างดีกว่าพี่ผม
ก็นี่แหละพริกขี้หนูกระเทียมมีหอมแดงมีกะปิมะนาวน้ำตาลน้ำปลาใบกะเพราใบโหระพา
อันนี้คือพี่ต้องมาโขลกเข้ากันใช่ไหมครับ
ใช่ที่เราทำเนี่ยให้เป็นอย่างนี้สูตรนี่ก็แม่เคยสอนไว้อะ
ให้เป็นอย่างนี้ แม่สอนเหรอโอ้นี่
เออคนเก่าคนแก่อย่างเงี้ยเออ
อ่าอ่าเป็นเป็นเมนู
เออแกงส้มพริกนกสดอะไรเงี้ยเออ
ทำไมเรียกพริกนกอ่ะพี่พี่ผม
อะไรเงี้ยเออ
คือพริกขี้หนูนี่เขาเรียกพริกนกอ่ะพี่
ใช่พริกขี้หนูเนี่ยจริงๆนะ
พริก สรุปนี่เรียกพริกนกอันใหญ่เรียกพริกขี้หนูแต่ว่าคือบางที่ก็เรียกพริกนกบางที่ก็เรียกพริกขี้หนู
อืม อ่า
พริกแกงใส่ไปแล้วใช่ไหมพี่
ใส่แล้วพอมันเดือดเราก็ใส่แล้วใส่ได้แต่แต่ตอนปลาตอนที่เราใส่ปลาเนี่ยเราคนไม่ได้มันจะคาวอ่าใส่ไป
ทำไมพี่อืม ก็คือ
ทิ้งให้น้ำเดือดก่อน
ถ้าเกิดว่าน้ำยังไม่เดือดเนี่ยปลาอย่าเพิ่งลง
ปลาอย่าเพิ่งลง
มันจะคาว
มันจะคาว
รายการเรามันจะเรียลลิตี้หน่อยนะครับเพราะตอนนี้อ่าพี่ปวดขี้มากเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ให้พี่บุ๋มถ้าเกิดว่าน้ำมันเดือดแล้วพี่บุ๋มก็ทำไปก่อน
จ้า
แล้วเดี๋ยวผมอ่าเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมรีบมา
ผมมา เออไอตอนนี้ที่เราใส่พริกแกงเนี่ยเราคนได้เออเนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ใส่ปลา
อ๋อการใส่ปลาแล้วคนนี่มันจะทำให้มันคาวด้วยเหรอพี่เอาเหรอ
ปลาปลาไม่สดเนี่ยคาวมากเลยกินไม่ได้ถ้าสดก็ยังพอทนแต่ถ้าไม่สด
เหรอ อ๋ออ๋อ โอ้ความรู้ใหม่กูก็คนทะเละเทะเลย
เออ <laughs>
โอเคก็ ไม่มีที่อะไรแล้วเพราะกูกลับปลาไปแล้ว
น้ำมะนาว
ครับน้ำปลา
น้ำปลา
กะเพรานี่ลงสุดท้ายเลย
ลงสุดท้ายของเราก็ยกได้แล้วอย่างเงี้ยสุกแล้ว
อ๋อลงแล้วยกเลยนะ
เออเราก็ปิดได้แล้ว
ซีเรียลแคลวางขายที่แฟมิลี่มาร์ทแล้วทั่วประเทศ พี่ว่ามันก็แล้วแต่รสนิยมคนนะครับว่าคนแต่ละคนชอบอะไรแบบไหนบางคนก็อาจจะชอบแบบหรูหราบางคนก็ชอบแบบบ้านๆส่วนตัวแล้วพี่ชอบอย่างเงี้ยพี่ว่ามันมีเสน่ห์ดีอะเพราะว่ามันไม่มีสูตรตายตัวมันไม่เหมือนกับโรงแรมห้าดาวที่ถ้าคุณจะได้ห้าดาวคุณต้องผ่าน criteria แบบนี้แบบนี้แบบนี้ standard แบบนี้แบบนี้มันก็เลยเหมือนกันหมดเลยรสชาติอาหารก็คล้ายๆกันสถานที่ก็หน้าตาคล้ายกันแต่ถ้ามาแบบ local เงี้ยมันคือสไตล์ใครสไตล์มันเลยอะแล้วอย่างมื้อเนี้ยที่ผมก็บอกว่าเป็นสูตรที่คุณแม่สอนมาตั้งแต่เด็กมันมีเอกลักษณ์มากพี่ผม นี่เห็นไหมบางทีเราไม่ต้องการอะไรมากนะมีอุปกรณ์นิดนึงความรู้ของเรานะ
พี่เอาเอาเอา เอา
ทำเงินได้เป็นแสนเป็นล้านนะพี่นะ
ใช่เพราะว่าอย่ามองกันที่หม้อเนอะ
<laughs>
<laughs> ต้องมองที่รสชาติ
อ๋อ อย่ามองกันที่หม้ออันนี้ชอบ
<laughs>
คำคมของเรา
Time to say goodbye. Paesi Che non ho mai.
มาดูเนื้อปลานะครับโอ้เนื้อมัน ขาวจั๊วะ
สุกยังอ่ะ
แน่นปังเลย สุกสุกกำลังดีสุกกำลังดี
เมนูใหม่กัน
สุกกำลังดี
อืม
กินกับน้ำซุปร้อนๆ
เนื้อแน่น
อืม เนื้อน้ำแน่น หวานหวานซุปเข้มข้นเผ็ดเผ็ดสุดยอดโอเค
อืม
พี่ผม
ครับ
ชวนทางบ้านมา
เออ
เยี่ยมที่ร้านหน่อยครับพี่
ก็อยากให้มาแวะมาเยี่ยมมาเยือนร้านต้นซีฟู้ดนะคะอยู่ที่ซอยอ่าวหัวดอนสามรับรองไม่ผิดหวัง ตอนนี้มาช่วยอุดหนุนกันหน่อยคนไม่มี
การันตีว่าร้านนี้สุดยอดจริงๆแล้วเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนี้ โอเคครับก็แวะเวียนกันมานะครับต้นซีฟู้ดนะครับที่หัวหินนั่นเองวันนี้ขอบคุณมากนะพี่นะสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีทางบ้านด้วยนะครับผมไม่มีอะไรมากอ่ะกูไปละ
<laughs> ไม่ได้กินข้าวหมาพี่เป้เขานั่นเนี่ย
มันกลัว ทำไมแล้วไอ้ตัวเล็กมันดุพี่
ตัวตัวตัวเล็กเขาทำเขาเขาเกิดก่อนเนี่ยฮะเขาเขาอยู่ก่อนเดี๋ยวตัวเล็กเขาก็ขอขึ้นขึ้นตูด
อ๋อตัวเล็กเป็นรุ่นพี่ <laughs> เดี๋ยวขอขึ้นตูด
ขึ้นข้างหลังถ้าเขาไม่ให้เดี๋ยวกัด
เออ เดี๋ยวเขาเขาไม่ให้เดี๋ยวกัด
อ๋อ ไม่ไม่ฮะไม่ให้เอาตูดนี่กัดอีก
โมโห กัดอีก
โอ้โคตรโหดเลยตัวเล็ก
อืม
เอาละเอาละ
ดูดูนั่นน่ะ
นั่นเอาละ
เอาข้างหลังเขามัน
อ่านั่นแหละ
ก็ตัวผู้ทั้งคู่นะ
เออเขาตัวผู้ทั้งคู่
แสดงความเป็นบอสแสดงแสดงความเป็นบอสแสดงความเป็นบอส ใส่ใส่
ถ่ายซะเลยกูถ่ายซะ
ใส่
<laughs> มีของดีให้ดูด้วยเออ
ดูหน้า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 มัน
<laughs> อายอาย
ดูหน้ามัน
อายเว้ยอายชน
อาย
อ่ะลูกพี่สั่งขอเอาโตทีนึง
อืม อืม
ยังไงก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามรายการของเราอย่างเสมอมาเลยรักทุกคนนะจุ๊บเจี๊ยบรักมาต้องรักนะแจ๊ะแจ๊ะถ้าเกิดรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับหรือว่าชอบฮาก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยกันแล้วกันนะครับผมกดแชร์พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกอันเนาะแล้วก็แน่นอนอย่างที่เราบอกอ่านทุกอย่างในรายการของเราเนี่ยเราใช้หลักสูตรการทำของ ดีเจภูมิเมนูนะครับใครที่อยากจะลองทำเองก็เชิญเต็มที่เลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกและขี้เกียจเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับแล้วตอนนี้ข่าวดีก็คือคนอยากลีนดีเจภูมิเมนูของเรา ส่งได้ทั่วประเทศแล้ว